สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เรามาเจอกันในเรื่องของอาการทบทวนรูปสี่เหลี่ยมนะลูกนะ ก่อนอื่นเรามาคิดคณิตคิดสนุกกันก่อนนะคะ เรามาเริ่มเลยข้อที่หนึ่งค่ะ หมดเวลาตอบค่ะ ข้อที่สอง หมดเวลาค่ะตอบค่ะ ข้อที่สาม หมดเวลาค่ะ ตอบค่ะ ข้อที่สี่ หมดเวลาค่ะ ตอบค่ะ ข้อที่ห้า หมดเวลาค่ะ ตอบค่ะ ข้อที่หก หมดเวลาค่ะ ตอบค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ หมดเวลาค่ะ ตอบค่ะ ข้อที่แปด หมดเวลาค่ะ ข้อที่เก้า หมดเวลาตอบค่ะ และข้อสุดท้ายลูก ข้อที่สิบ หมดเวลาตอบเลยค่ะ เรามาเฉลยกันก่อนเลยนะคะ ในสิบข้อนั้นนักเรียนจะได้กันกี่ข้อรอดูนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ข้อที่หก ข้อที่เจ็ด ข้อที่แปด ข้อที่เก้า และข้อที่สิบค่ะ เป็นไงสิบข้อนะคะ เราดูผลงานของเรา และแล้วเราก็ไปดูต่อในเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมที่เกี่ยวกับเส้นทแยงมุมนะคะ เอาเรามาดูเลยนะคะ เราจะมีสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมมาให้นะคะ แล้วเราก็เช็คจากภาพด้านบนนะคะ ว่ารูปแต่ละรูปนั้นมีคุณสมบัติอยู่ข้อใดบ้างนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาบอกชนิดกันนะคะ มาดูรูป A นะคะ รูป A A นั้นมีเส้นทแยงมุมยาวเท่ากันในกรณีใช้สมบัติของเส้นทแยงมุมนะลูกนะคะ หลังจากนั้น A ก็เป็นเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน มีอยู่สองข้อสมบัติคือยาวเท่ากันและแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้า ต่อไปรูป B นะคะ เส้นทแยงมุมยาวเท่ากันแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันและตัดกันเป็นมุมฉากก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเอง ต่อไปรูป C เมื่อพิจารณาแล้วเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะคะชนิดของรูปก็คือรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน และรูป D แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันและตัดกันเป็นมุมฉาก นั่นคือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ รูป E นะคะ รูป E อันนี้ไม่เข้าข่ายอะไรเลยนะคะ ซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ รูป F F ก็เช่นเดียวกันนะคะ มาดูมีเส้นทแยงมุมที่ยาวเท่ากันนะคะ มีเส้นทแยงมุมยาวเท่ากันอยู่ข้อเดียวนะคะ นั่นคือสี่เหลี่ยมคางหมูหน้าจั่วนะคะ และ G รูป G นี้จะมีคุณสมบัติคือเส้นทแยงมุมเพียงเส้นเดียวที่ถูกแบ่งครึ่ง ด้าน เส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่ง นะคะและ อีกคุณสมบัติหนึ่งก็คือเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก อันนี้ก็คือสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนดูนะคะ จะมีสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะซึ่งสี่เหลี่ยมคางหมูนั้นมีหลายรูป หลายลักษณะ นะคะ ก็จะเข้าข่ายอยู่อย่างเดียวก็คือเส้นทแยงมุมมีความยาวทำไมลูก มีความยาวเท่ากันก็คือสี่เหลี่ยม หน้าจั่ว คางหมูที่เป็นหน้าจั่วเท่านั้นนะคะ มาพิจารณาสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมทั้งที่เกี่ยวข้องกับขนาดของมุมความยาวของด้านนะคะด้านขนานของด้านและเส้นทแยงมุมทำให้สรุปสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆได้ดังนี้ ซึ่งเอาขนาดของมุมมาสรุปด้วยเอาความยาวของด้านมาสรุปรวมกับอะไรเส้นทแยงมุมนั่นเองนะคะ หลังจากเราแบ่งประเภทไปแล้วเมื่อกี้นะคะว่าในเรื่องของเส้นทแยงมุม รูปสี่เหลี่ยมใดอยู่มีคุณสมบัติใดบ้างทีนี้เราเอามารวมกันเลยนะคะ ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็บอกว่ามุมทุกมุมเป็นมุมฉากที่เกี่ยวกับมุมนะคะเกี่ยวกับด้านก็คือ ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน ด้านตรงข้ามขนานกันสองคู่นี่ลักษณะของด้านและ ดูจากลักษณะของเส้นทแยงมุมก็คือเส้นทแยงมุมยาวเท่ากัน เส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันอันนี้เป็นของผืนผ้า นะคะ ต่อไปเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถ้ามองตามขนาดของมุมก็คือมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก มองตามด้านด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ด้านตรงข้ามขนานกันสองคู่ ถ้ามองจากเส้นทแยงมุม ก็คือเส้นทแยงมุมยาวเท่ากันเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันและเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ ต่อไป รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะมองจากขนาดของมุมก็คือมุมที่อยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากันนะคะด้านขนานนะคะ มองตามด้านก็คือด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน ด้านตรงข้ามขนานกันสองคู่ มองตามเส้นทแยงมุมก็คือเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน นะคะ ต่อไป รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มองตามขนาดของมุมเขาบอกว่า มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉาก มุมที่อยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากัน นะคะ ถ้ามองตามด้าน ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ด้านตรงข้ามขนานกันสองคู่ ถ้ามองเส้นทแยงมุม เส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน และเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก นะคะ ส่วนรูปสี่เหลี่ยมคางหมู มองตามอะไร มองตามการขนานกันของด้านก็มีคุณสมบัติอย่างเดียวทุกรูปนะคะ ด้านตรงข้ามขนานกันหนึ่งคู่ นะคะ ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมคางหมูมีสองลักษณะนะลูกที่เราจะเจอ นะคะ ต่อไปรูปสี่เหลี่ยมคางหมูหน้าจั่ว รูปสี่เหลี่ยมคางหมูหน้าจั่ว ถ้าบอกตามความยาวของด้านและตามขนาด การขนานกันของด้านก็คือ ด้านตรงข้ามขนานกันหนึ่งคู่นะคะ ถ้ามองตามเส้นทแยงมุมเส้นทแยงมุมยาวเท่ากันนั้นนะคะ ต่อไปถ้าเป็นรูปว่าวสี่เหลี่ยมรูปว่าว ก็บอกว่ามุมที่อยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากัน มองลักษณะของมุมมองลักษณะของด้าน ด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากัน ถ้ามองเส้นทแยงมุมก็คือเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก มีเส้นทแยงมุมเพียงเส้นเดียวที่ถูกแบ่งครึ่งด้วยเส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่ง นะคะ เขาบอกว่าจากการพิจารณาสมบัติของรูปสี่เหลี่ยม โดยพิจารณาจากเส้นทแยงมุมพบว่า หนึ่ง รูปสี่เหลี่ยมที่มีเส้นทแยงมุมยาวเท่ากันได้แก่ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และรูปสี่เหลี่ยมคางหมูหน้าจั่ว สอง รูปสี่เหลี่ยมที่มีเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน ได้แก่ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน และรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ และรูปสี่เหลี่ยมที่มีเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก ก็ได้แก่ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน และรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ มาดูที่ครูสรุปให้เมื่อกี้นะคะ ให้นักเรียนจำนะคะ ว่าเส้นทแยงมุมยาวเท่ากันมีอะไรบ้างเมื่อกี้ครูสรุปไปแล้ว เส้นทแยงมุมมีขนาดเท่าแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน และสุดท้าย เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ให้จำไว้ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะจบการนำเสนอเกี่ยวกับการทบทวนเรื่องเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ